สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่ช่องบุญผลาพาโชคครับสำหรับมื้อนี้ครับโอกาสดีผมได้มาที่ศาลหลวงปู่คำตาสิริสุทโธครับชายงามที่ไปประกวดได้ที่หนึ่งที่เมืองบาดาลครับผมเรียนเชิญทุกท่านติดตามเลขเซียมซี่ไปน้ำกันครับ
อืมเลขไม่ค่อยมี
ได้เท่าไหร่ครับ
30ค่ะ
30
ใช่
ครับผม
แต่เลข
ที่เคยเขย่านี่เขย่ากี่อันครับผมอันเดียวเลยใช่ไหม
อันเดียวค่ะแต่ว่าอันนี้มันน่าจะ <laughs> เลขมันไม่ค่อยมี
ครับ
มันลาก
30ได้30แล้วท่านผู้ชม
มีกดอันนี้ นะ20
20
อ๋อ20มีค่ะ
มีใบไหม
ใช่มีใบ
ได้30กับ20น้องเดินทางจากอุดรอำเภออะไรอำเภอเมืองใช่ไหม
อำเภอเมืองอุดร
อำเภอเมืองอุดรเลยครับผมได้มาบ่อยไหมครับคำชะโนด
ใช่ มาบ่อยค่ะเพราะว่ามาแก้บน
มาแก้บนที่แก้บนนี่คือได้รับโชคหรือว่าหน้าที่การงานครับ
ใช่ ได้รับโชคค่ะพอดีทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราได้เงินตามที่เราแบบขอปู่กับย่าเราก็มาแก้บนตามที่แบบที่บนไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ ครับ
ใช่ก็เลยได้มาบ่อยเพราะว่าขอก็ได้ตลอด
สาธุ ครับ ครับมาด้วยกันกี่คนครับสองคน
มาสองคนค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับผม ยินดีด้วยครับขอให้ประสบความสำเร็จเนาะครับผมสำหรับน้องที่มาจากอุดรได้30กับ20ครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางตัวเลขแม่นๆจากศาลพ่อปู่คำตาครับผมชายงามเมืองบาดาล ครับคนที่ไปประกวดชายงามแล้วก็ขึ้นมาได้มาบวชเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็มรณภาพแล้วเนาะพี่น้องครับผมกับพาทุกท่านมาเอาภพเอาภูมิแล้วก็มาพอน้องขึ้นมา กราบไหว้ขอพรจากพ่อปู่ครับผม ก็ได้โชคมาแก้บนครับผมได้30กับ20ครับผมขอบคุณน้องหลายๆครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องชื่ออย่างกันฮะ
ชื่อออมค่ะ
ชื่อออมอ๋อครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ